อ้าวนี่นี่นี่อะไรมึงเป็นอะไรวะนางลำยอง
โอ้ยเบื่อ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 
เบื่อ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 
อะไรอะไรฮะมึงเป็นอะไรกันทั้งพ่อทั้งลูกมาบ่นเบื่อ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 อะไรของมึงฮะ ใครไม่เพราะว่าขายขนมหรือเพราะว่าขายไอ้ผลไม้นี่เหรอที่ทำให้พวกแกเนี่ยนะลืมตาดูโลกอยู่ได้จนทุกวันนี้ฮะ
ที่ฉันทนลืมตาดูโลกเนี่ยขายไอ้ผลไม้ดองตั้งแต่เช้ายันมืดเนี่ยก็ไม่พอพวกแกทั้งหมดหรอกเหรอฮะหามาเท่าไหร่ก็ไม่เคยพอ
อืม
ฉันไม่ได้เบื่อตรงที่ขายขนมหรอกนะแม่ฉันเบื่อตรงที่คนที่มันช่วยได้แต่มันกลับไม่ช่วยเนี่ยสิ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงด่าใครมึงด่าข้าเหรอ
อุ้ยฉันไม่อยากจะตกนรกเพราะด่าพ่อด่าแม่หรอกนะฉันด่าอีคนที่มันยังนอนหลับกินบ้านกินเมืองอยู่นะสิแม่ หุยฉันพูดแล้วฉันอยากจะเกิดมาเป็นคนสวยมันได้แต่งตัวเดินยั่วผู้ชายนุ่งทำ
โอ้อะไรของมึงวะ
โอ้ยใครบอกใครยังไม่ตื่นปากหมาแต่เช้าเลยนะวอนหาเรื่องมึงอะ
เนี่ยถ้าตื่นแล้วก็มาช่วยกันสิวะ ไม่ใช่คอยแต่จะแจกอย่างเดียวอะเอาเปรียบกันนี่หว่า
อีนี่นี่ปากเสียวอนนะ ข้าเป็นพี่เองนะ
ดูสิ
เฮ้ยนี่อีลำยองมึงนี่เป็นอะไรของมึงฮะไหนบอกกูหน่อยสิชักจะเอาใหญ่แล้วนะนี่กูเนี่ยชักจะเหลืออดแล้วนะมึงฮะเป็นอะไร พอเช้าขึ้นมาก็ไปยั่วอารมณ์พี่เขา ไปไปรีบไปเลยไปขายของได้แล้ว
เออ ไปเถอะเว้ยลำยง เดี๋ยวจะขายไม่ทันขายไม่หมดแล้วก็แย่เลยกำไรนี่น้อยอยู่เว้ยไป
ถ้าขายไม่หมดเลยนะพ่อก็เทเททิ้งน้ำไปเลยก็แล้วกันนะหรือไม่ก็ให้หมูให้กาให้ไก่มันกินก็ได้จะได้เหมือนกับทำทานไงพ่อ
เออดีดีดี
เออดีนะ
โอ้ยนี่นี่นี่แล้วปากมึงนี่ปากเหรอพูดจานี่ไม่เป็นสิริมงคลซะเลยน่าตบนะ
ดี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 
เดี๋ยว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 มึงหยุดก่อน ขายดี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 ไปรีบไปเลย
เทน้ำเทท่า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 เท
เอาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกู
โอ้ ไปแล้วจ้าแม่ ล้อเล่น
เออ มันอะไรกันนักหนาวะฮะทั้งพ่อทั้งลูกเชีย
โอ้ยฉันยังง่วงอยู่เลย หมาเห่าแต่เช้านอนไม่ได้นอนไปนอนกันแม่
เออไปเถอะลูกอีกสักงีบหนึ่งนะแหมไม่งั้นมันคงเพลียแย่โถน่าสงสารลำยองมันนอนไม่เต็มตา ไปไหนกันหมดวะ อ้าว เป็นอะไรมึงอะฮะ
แม่เอ้ย คอยดูฤทธิ์แม่มั่งเถอะ
เออนี่มาก็ดีแล้วนะมึงจะได้มาช่วยข้ามั่งดูสิเนี่ยข้าทำข้าอยู่คนเดียว อ๋อนี่ เอ็งไปหาพ่อสันมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหม ฮะ โอ้ยนี่ คงจะไปทำมารยาแกล้งงอนใส่เขาละสิใช่หรือเปล่าแหม ลำยองเอ็งนี่มันได้ดังใจข้าจริงๆเชียวนะ เฮ้ยดีจริงๆเว้ย
คอยดูฤทธิ์แม่มั่งเถอะ
ใช่นี่เอ็งอะต้องลุยเลยนะ เฮ้ยไหนๆก็มาอยู่ตรงนี้แล้วอะมาช่วยข้าเก็บของหน่อยสิ เดี๋ยวพอเวลาที่พ่อสันเขามาเนี่ยนะเอ็งก็จะได้มีข้ออ้างว่ามาช่วยทำงานไง อ้าวมาเร็วๆเข้า อืมนี่ยกนี่เข้าไป อืม เอาไป เออเดี๋ยวแม่มันไม่หนักอะไรนักหนาหรอกนะนางลำยองอ่ะเอาเข้าบ้านแล้ววางดีๆนะไม่ใช่แผะๆเอาอะไรไว้ โอ๊ยเฮ้ยอะไรวะฮะอีลำยองดูสิ
ฉันยกไม่ไหวหรอกแม่หนักจะตายแขนจะหลุดให้ลำยองมันยกสิ ฉันไม่กินข้าวบ้านนะฉันไปกินก๋วยเตี๋ยว
โอ๊ยน่าเบื่อนายจริงอะไรกับกูคนเดียวกูคนเดียวไม่มีใครช่วยเลยนางลำยองนะนางลำยอง อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีลำดวนสวัสดี
กว่า
มานี่มานี่มานี่บ่นอะไรเหรอขมุบขมิบ กันทำงานแล้วบ่นหน้าคว่ำหน้างอนี่ระวังดีๆนะไม่ใช่ไปทิ้งโครมโครมไว้นะโอ้ยต้องกูคนเดียวทำอะไรก็ทำอยู่คนเดียวหายหัวกันไปหมดไม่รู้ไปไหนกัน เฮ้ย อะไรวะ มีแค่นี้เหรอน้ำพริกกับผักแล้วอย่างอื่นไม่มีเหรอวะ
มีแม่
อะไรอ่ะ
นี่น้ำปลา
ว่าอีบ้า
อ้าวก็แม่ให้เงินคุณพี่ลำยองเขาไปซื้อกับข้าวไม่ใช่เหรอป่านนี้ยังไม่กลับมาเลยสงสัยก็ต้องเนี่ยแหละน้ำปลาอ้าวเด็กๆกิน
ไม่กินนะ
ไม่กิน
อ้าวหุบปากหุบปากแหกปากแล้วพ้องกันเชียร์
อะไรล่ะอะไรล่ะอ้าวแล้วนี่นางลำยองมันไปไหนล่ะฮะ
มันไปกินก๋วยเตี๋ยว
จะกินก๋วยเตี๋ยว
ไม่ต้องพูดมากนี่มีอะไรก็กินเข้าไป
ก๋วยเตี๋ยวคนละห่อพี่สันก็ซื้อมาฝาก
อุ้ย อุ้ยตายแล้วใจดีจังเลยนะปอ
เรียกยกกับคุณไปเลย
อ้าว นี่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 ไงอ้าวอ้าวเอ็งเอาไป
พี่สันจ๋าเดี๋ยวลำยองไปอาบน้ำแป๊บนึงนะจ๊ะเราลำยองก่อนนะ
คนละห่อคนละห่อแหมได้กินก๋วยเตี๋ยวกันแล้วอ้าวนี่แกกินเข้าไปสิ อืม
อ้าวลำยงไม่กินก๋วยเตี๋ยวก่อนเหรอ
เออไม่ละขอบใจ
เอานี่ไงล่ะของเองอ่ะอันเนี้ย อืม
เอ้าพี่ลำยองจะไปไหนหรอ ขอไปด้วยคนดิ ไปด้วยดิ
โอ้โหพวกเองอะไรนะ
เน่นี่ไม่ใช่เรื่องของเด็กนะ
อ่ะ
พี่สันจ๋าให้ลำเดินไปด้วยคนสิไปดูหนังใช่ไหมจ๊ะ
ไปสิ
ไม่ได้โว้ย ไม่รู้จักเกรงใจพ่อสันเขามั่ง พ่อสันไม่ได้หรอกพ่อนางลำดวนเนี่ยมันต้องช่วยทำงานบ้านจ้า อร่อยนะอ่ะตะปออ่ะกินเข้าไปเร็วๆเข้า